นะครับ
อะไรอ่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเอาต้นไม้ไปปลูกค่ะ
อัน
แล้วเราจะไปปลูกที่กระบินนะคะ
นี้ต้นอะไรเอ่ย
อันนี้ต้นอะไรคะพี่เนย พยุงค่ะพยุง
<laughs> ครับ
ทำตาม YouTube
นะ วันนี้นะครับเรามารับต้นไม้ มาเอาต้นไม้เพื่อที่จะไปปลูกป่านะครับ เพื่อจะไปปลูกป่านะครับนี่คือต้นอะไรครับ
ต้นไม้ค่ะ
อันนี้น้องตังนี่คือต้น
ปนบได้
พยุงนะครับ
ต้นไม้เยอะนะ
ต้นพยุงนะครับต้นพยุงดูครับแปลงครับ
ก็ปลูกเสร็จแล้วสิ
พยุงนะครับ
ไอ้คนปลูกมันไม่มายกหรอกนะซอรู้ปะ
เมื่ อเยาวชนหันมารู้
มันยืนรอเป็น
มารักป่าครับ
เจ้านายกันเลยอ่ะ
นี่น้องฟิวครับน้องฟิว
หนูก็ยกกับปนบ
น้องฟิว
นะครับ
สองคน
ไอฟิวเรียกน้อง
ต้นไม้ครับ
ซอที่ดูดิหนูเรียกมัน
ฟิวเลยไอฟิว
นี่ครับ
มายกก้านะมันไม่มายกหรอก
นี่ต้นเหียงนะครับต้นเหียง
แล้ว มันจะให้หนูว่าคอยอีก
นี่ต้นมะกับ
มันบอก
ต้นมะกับ
ให้ไปทางนู้นให้ลงทางนู้นหนูบอกว่าอีตอนฉันลงอ่ะ
นี่คือต้นไม้นะครับ
ทำไมแก
นี่ต้นมะกำ
ไม่มาไปนั่งกันอยู่แล้วฉันก็เรียก
นะครับ
ให้มาแกก็ไม่มาเวลาฉันลงเสร็จแกจะบอกว่า
เรามาดูมุมกว้างครับมุมกว้าง
แกก็หากันเถอะหนูบอก
ครับ มุมกว้างนี่ครับ
ว่าอันนี้
มุมกว้างครับ นี่ มุมกว้างครับ ต้นไม้ครับ
รถหนูอ่ะ
คนที่จะปักป่าปลูกป่าก็ต้องมาเอาต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ต้นพยุงครับต้นพยุง เอาไปแซมแซมครับต้นพยุง
หนูเรียกมันมายกไงมันไม่มายกอ่ะ
ถ่ายแล้วรออันนี้คือทำอะไรลง YouTube
ใช่แล้วป้านกอ่ะก็กลัวมันนะ
นี่ครับ
เอาให้มันเถอะ
นี่พริกครับ
ดูสิป้าเขาไม่กลัวหนูร้อนเลยนะซ้อนนะเขาบอกว่าเอาให้มันเถอะหนูถามว่าป้าง้อมันเหรอก็ง้อมันสิถ้ามันไม่ปลูกให้
นี่ก็เสียน้อยครับแห่งบุรีรัมย์ครับ
แล้วใครจะปลูก
เสียน้อยบุรีรัมย์ครับ
อันนี้ต้น ไม่
ต้นไม้นี่ต้นพยุงครับต้นพยุง
กลัวมันเหรอ
อันนี้ต้นพยุง
อันนี้ น้องเนยครับคนบางน้ำเปรี้ยวครับ อันนี้น้องอันครับ
แม่มันเหมาต้นตั้ง2 บาทซ้อมัน
น้องอันหันหน้ามาหน่อยครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเอาต้นไม้ไปปลูกค่ะ
ถูกนะแพงนะ
อัน
แล้วเราจะไปปลูกที่กระบินนะ
จริงไม่จริง
นี้ต้นอะไรเอ่ย
อันนี้ต้นอะไรคะพี่เนย พยุงค่ะพยุง
<laughs> พยุงนะครับ
เราจะเอาไปปลูกที่กระบินนะคะที่กระบินนะ เรามีสวนของเราเป็นร้อยๆไร่เลย
เรา
เราจะไปปลูกที่นั่น
อย่าพูดดังครับอย่าพูดดัง
อย่าพูดดังนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ครับท่านผู้ชม
<laughs> นะครับ นี่ก็ ต้นน้อยนานะครับ
บอกป้าเห็นไหมคบเพื่อนดีเนี่ยเห็นไหมได้ของฟรีด้วย
น้อยนาต้นพยุงนะ คน ปะนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นมะนาวครับ นี่ครับ แล้วก็มีบ่ออยู่ข้างนะครับ นะครับบอกอยู่ข้างๆนะ ตอนนี้นะครับกำลังขนต้นไม้นะครับ น่าจะประมาณเกือบ 2,000 ต้นเนาะ ดูแล้วบอกที่แรกบอกเอา <laughs> 1,000 ต้น <laughs> นะครับเกือบ 2,000 ต้นนะครับ
ล่วงมาไม่รับนะ
ต้นหลักคือพยุงนะครับ แล้วก็ไม้มะกำ
อีกถุงไปไหนอ่ะ
นะครับ
จะเอา
พระยูงนะคะพระยูง
พยุงนะครับนี่นะครับ 2,000 ต้นนะครับ
นี่ไงอีกต้นไม่ถึง
ไปปลูกนะครับ เราจะปลูกป่านะครับ เราจะสร้างโอโซนใหม่นะครับ
ค่อยๆลง
ในที่ของเราเองนะครับ
มาเดี๋ยวค่อย
เข้าก่อน
เด็กกว่าเท่าไหร่
เมื่อรับต้นไม้มานะครับ ก็จะมาอนุบาลไว้ก่อนนะครับ นี่อนุบาลนะ
อุ้ยใครเจอต้นตะแบกหนูบ้าง
ต้นไม่เยอะครับประมาณ 1,300 ต้นนะครับ
อะไรอ่ะ เขา หอยทาก ทาก ล่วงมาแล้วที่สมุทร
ตาดีชิบหายเลยอัน มึงตาดีมากอะฟิว
ก็หันไปมันกด พอดี
เห็นตั้งนานแล้ว
มีหนวดด้วย
หอยทากหรืออะไรใช่ทาก
หอยทาก
ใช่
พี่บอกว่าหอสักหน่อย
นะครับ 1,300 ต้น
ไปเลยรับไป